ขณะเดียวกันนายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่า ความคืบหน้าการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบทั่วประเทศณขณะนี้ ปรากฏผลเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่ง ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องสามารถนำลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยได้เกือบทั้งหมดของผู้ลงทะเบียนทั้ง หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย รายแล้ว แต่ขณะเดียวกันกลับพบว่ามีลูกหนี้จำนวนหนึ่งไม่ประสงค์เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้หลังจาก สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องจึงต้องร่วมกันศึกษาถึงเหตุผล และร่วมกันกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับลูกหนี้กลุ่มนี้ต่อไป ส่วนกรณีที่พบว่าเจ้าหนี้มีปัญหาใช้ความรุนแรง และมีพฤติการเข้าข่ายผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ได้ส่งเรื่องต่อไปยังพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจในพื้นที่ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเกือบ ห้าร้อย กรณี ส่วนการดำเนินการในลำดับต่อไป หลังจาก สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ คณะกรรมการแก้ไขหนี้สินนอกระบบ จะทำการเชิญทุกส่วนที่เกี่ยวข้องมาประเมิน สรุปผลหลังจบโครงการ และจะเปิดเฟสสองหลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเป็นการติดตามการดำเนินงานแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของลูกหนี้ในเฟสแรก และเป็นการเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับลูกหนี้กลุ่มใหม่ควบคู่กันไป
หลังจากเราประเมินผลเมื่อเสร็จสิ้นโครงการ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมแล้วเนี่ยการกระบวนการเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนที่ยังเดือดร้อนเพราะปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยเราก็จะดำเนินการต่อเป็นเฟสที่สองในช่วงเดือนมิถุนายนซึ่งอาจจะเป็นหลังวันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไปขอเวลาประมวลประเมินผลการดำเนินการใน รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายเนี่ยก็จะจัดเชิญทุกภาคส่วนมาประชุมเพื่อประเมินผลแล้วก็กราบเรียนท่านรัฐมนตรีให้พิจารณานำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีและครม.ต่อไป
ทั้งนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่า เจ้าหน้าที่จะยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ โดยยึดหลักรวดเร็วครบถ้วนและเป็นธรรม พร้อมทั้งส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของลูกหนี้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส รวมถึงสร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนสถาบันการเงินของรัฐ เพื่อไม่ให้กลับไปสู่วงจรหนี้นอกระบบอีก